เอาละครับมาดูหน่อยครับว่าสุดสัปดาห์นี้ครับกับการแข่งขันใน รายการ Spanish Grand Prix นะครับ สนามของพวกเขาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สถิติต่างๆที่เกิดขึ้นในปีที่แล้ว ใครได้โพลใครชนะการแข่งขันแล้วมันจะสะท้อนกับ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะครับ นี่ครับสนามที่ 4 ของ MotoGP ครับก็ จะเป็นสุดสัปดาห์ที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะการได้วัดประสิทธิภาพที่แท้จริง ของบรรดานักแข่งแต่ละคนครับ รวมไปถึงรถแข่งแต่ละค่ายด้วย MotoGP ครับ เอสปันยาครับก็คือที่สเปนครับ Circuito de Jerez Ángel Nieto ครับนี่ครับ สนามนี้เจ้าถิ่นสเปนเนี่ย โดดเด่นอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ ตัวของ นักแข่งแต่ละคนนะครับที่แข่งในยุโรปเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ไปเติบโตในสเปนดังนั้นบรรดานักแข่งในยุโรปเนี่ยถนัดสนามนี้ และทางต่อรอบครับ 4.4 กิโลเมตรครับ 8 โค้งขวาแล้วก็ 5 โค้งซ้ายนะครับ 13 โค้งเท่านั้นเองแต่เป็นสนามที่เป็นสนามในรูปแบบแบบเทคนิคอลนะครับ top speed ที่นี่ทำไว้สูงสุดอยู่ที่ 300.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ยาวมากนะจากโค้ง 5 มาถึงโค้ง 6 นะครับ เริ่มต้นจากโค้งขวาโค้ง 5 ที่เป็นโค้งกว้างๆ แล้วก็มาจบที่โค้ง 6 นะครับในส่วนของ top speed ตรงนี้ก็ต้องมาเบรกหนักๆที่โค้ง 6 นะครับโค้งขวาหักศอกซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในโค้งที่ ต้องใช้เบรกหนักมากที่สุดของสนามแห่งนี้นะครับ 4.423 กิโลเมตรนะครับ สั้นกว่าที่สนามช้างนะครับสนามช้างเนี่ย 4.554 มี 12 โค้งแต่ที่นี่ 4.423 นะครับมี 13 โค้ง นี่เป็นจุดของการแซงครับ จุดที่จะใช้ทำการแซงนะครับนั่นก็โซน 1 ก็คือโค้งแรกนะครับ โซนที่ 2 ก็คือโค้ง 6 นะครับแซงด้วยการเบรก แล้วก็ โซนที่ 3 อยู่ตรงโค้ง 9 นะครับ ได้ทั้งขาเข้าขาออกนะครับแล้วก็โซนสุดท้ายก็คือโค้ง 13 จะสังเกตว่าลักษณะของสนามนี้ที่ใช้แซงกันได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแซงด้วยการเบรกเข้าไปแล้วก็เดินคันเร่งนะครับแต่การแซงในแต่ละโค้งตรงนี้เนี่ย คือต้องเข้าไปด้วย ความเร็วที่เหมาะสมจริงๆนะเพราะว่าถ้าเข้าไปลึกนะครับแล้วก็บานออกเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนช้อนคืนได้ทุกโค้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ง 1 โค้ง 6 โค้ง 9 หรือว่าโค้ง 13 นะครับ รายละเอียด sector ครับมาดูหน่อย sector ที่ 1 ครับ นี่ครับ จากโค้ง 1 นะครับ finish line เนี่ย จุดเส้นชัยมันก็อยู่กับถึงโค้ง 1 เลยนะเห็นไหม โค้ง 1 นะครับมาต่อโค้ง 2 นะครับเป็นขวาหักศอกนะครับ จากนั้นนะครับก็พลิกเข้าซ้ายเลยเป็น chicane แหละนะครับเป็น chicane ที่เริ่มต้นด้วยการยูเทิร์น นะครับ chicane โค้งขวาแล้วก็ต่อซ้ายนะครับโค้ง 3 จากนั้นก็เป็นซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับลงเนินมาตรงโค้ง 4 นี่ครับ จุดนี้จะเริ่มต้น carry speed ออกมานะตั้งแต่โค้ง 3 มาครับเข้าโค้งซ้าย ซ้ายกว้างๆนะครับแบนมาแล้วก็มาซ้ายต่ออีกทีหนึ่งที่โค้ง 4 ครับ จากนั้นก็มาเบรก นิดนึงนะครับตรงโค้ง 5 เป็นโค้งที่ ค่อนข้างกว้างนะครับ สนามโค้งกว้างแบบนี้รถแข่ง Aprilia ชอบนะครับเราจะเห็นว่า Aprilia ในสนามที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ที่ปอติเมาแล้วแหละจะทำความเร็วกับโค้งที่เป็นโค้งกว้างๆได้ดีนะครับด้วยเซต aero fairing ของพวกเขาเนี่ย ทำงานได้ออกประสิทธิภาพอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ sector ที่ 2 ครับ มันเป็นทางตรงซะเยอะนะครับนี่ฮะออกจากโค้ง 4 มาต่อโค้ง 5 นะครับเป็นช่วงทางตรง 2 ช่วงนะครับ ทางตรงสั้น 2 ช่วงเลย แต่ก็จากโค้ง 5 ไปจนถึงจุดตัด sector 2เนี่ยเป็นจุดที่ทำความเร็วได้สูงสุดนะครับ top speed สั้นจริงครับ sector นี้ จะเป็น sector ที่มีความหมายสำหรับบรรดารถที่เข้าโค้งกว้างๆดีๆนะครับแล้วก็ มี torque หรือว่ามีอัตราเร่งออกจากโค้งดีๆรวมไปถึง downforce ที่บังคับกดตัวรถให้อยู่ในช่วงเวลาเร่งออกได้ นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเราจะจินตนาการไปถึงรถแข่งของ Ducati KTM แล้วก็ Aprilia ที่ มีระบบ ride height ดีๆนะครับแต่ว่า Aprilia เองจุดอ่อนของพวกเขาก็คือเรื่อง ride height ที่มันยังไม่คงที่นะครับแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยสู้ได้หมดแล้ว ขณะที่ Honda และ Yamaha ในปัจจุบันนะครับแฟนๆ Honda แล้วก็แฟนๆ Yamaha เราคงต้องใช้คำนี้ว่าต้องอดทน นะครับโดยที่ว่ามันยังหวังผลกับการแข่งขันไม่ได้ แม้แต่ ผู้บริหารทีมหรือว่าทีมบอสของทั้งสองค่ายนะครับทั้ง Honda แล้วก็ Yamaha ก็ออกมายอมรับว่าณตอนนี้คือสุดสัปดาห์ของการแข่งขันพวกเขา ใช้เวลา ที่ลงไปในสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบซ้อมรอบ qualify รอบ sprint หรือรอบ main Grand Prix เนี่ยใช้สำหรับการทดสอบเลย พอใช้สำหรับการทดสอบเนี่ย มันหวังผลไม่ได้ทุกท่านนึกออกไหม นั่นแหละครับต้องทำใจนะแฟนๆ Honda Yamaha อดทนกันไปก่อนนะครับ อดเปรี้ยวไว้กินหวานแต่มันจะได้กินหวานจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องมาว่ากันอีกทีนึงมาดู sector 3ต่อนะครับ sector 3เนี่ยมาจุดเบรกหนักที่สุดตรงโค้ง6ครับแล้วก็มาถึงโค้ง7ต่อ8นะครับ7ต่อ8เป็นโค้งซ้ายกว้างครับจุดนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ มีการล้มหนักๆค่อนข้างเยอะนะครับ7ต่อ8การเดินคันเร่งมาเร็วๆนะครับแบนซ้ายนะครับรถแข่งของ Honda เมื่อก่อนเนี่ย high side มาร์คมาเกสก็ล้มหนักตรงนี้นะครับ7ต่อ8ถือว่าเป็นจุดอันตรายเลยจุดหนึ่งนะครับมันเป็นโค้งความเร็วสูงมาก คือปัจจุบันเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างไว้เมื่อสักครู่คือรถที่มี character แบบ เข้าโค้งความเร็วสูงได้ดีก็คือรถแข่งของ Aprilia แล้วก็ Ducati นะครับขณะที่ KTM เป็นรถที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเบรกดีที่สุดณตอนนี้ภายใต้การขี่ของเปโดรคอสตา แต่สนามนี้นะครับ ต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งเราต้องเตรียมใจไว้ว่าเราอาจจะได้เห็นม้ามืด เห็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป จากปกตินะครับดูคาติอาจจะกลับมา หรือ ค่ายอื่นอาจจะตีตื้นขึ้นมาโดยนักแข่งคนอื่น อาจจะไม่ใช่นักแข่งหน้าเดิมก็ได้ที่เคเรสเนี่ยสำคัญมากนะครับเป็นจุดที่จะบ่งบอกว่า ศักยภาพที่แท้จริงของนักแข่งรวมไปถึงรถแข่งเนี่ยจะออกมาที่นี่พิสูจน์ให้เห็นที่นี่นะครับ โค้งเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่ flow state นะครับมาจาก6เนี่ยจุดเบรกหนักๆแล้วก็ต้องเปิดคันเร่งหนักเลยนะครับออกจากโค้ง6พอจากโค้ง6แล้วก็ซ้ายนะครับ7 8แล้วก็พลิกมา9นะครับ เบรกไม่หนักเท่าไหร่เป็นโค้งฉาก2โค้งนะครับต่อกันโค้ง9ต่อ10แล้วก็มาเข้าสู่ sector สุดท้ายตรงนี้ครับขวายาวๆเลยครับ ขวาตั้งแต่9 10 11 12นี่ครับ โหลักษณะโค้งกว้างแบบนี้รถ Aprilia Ducati นี่คือ เอาเรื่องนะครับ คือณตอนนี้เนี่ยทำไมเราถึงไม่ได้ไปพูดถึงค่ายรถของญี่ปุ่นเลยว่าจะสามารถสู้ได้ไหมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทั้งสองค่ายยอมรับว่าในการแข่งขันไม่ว่าจะช่วงไหนก็ตามในปีนี้นะครับ ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยพวกเขาจะใช้ทุกช่วงไม่เว้นแม้กระทั่งในการแข่งขันรอบ main race สำหรับการทดสอบนะครับ อาจจะเป็นศึกของรถยุโรปแล้วแหละนะครับดูตั้งแต่โค้ง10 11 12มา13แล้วตรงนี้เบรกหนักหน่อยนึงครับแล้วก็ใช้อัตราเร่งสูงๆนะครับโค้งยูเทิร์นซ้ายกว้างๆนะครับ เดินคันเร่งออกนั่นก็ครบ1รอบสนาม เป็นสนามที่ ไม่ได้มีจุดไม่ได้ใช้เบรกหนักมากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นสนามที่ต้องเดินคันเร่งเนียนๆแล้วก็ใช้ downforce ในขณะที่รถแข่ง เข้าโค้ง คือผมอยากให้สังเกตนะครับว่ามันมีจุดที่เป็นโค้งแบบโค้งกว้างๆกี่จุดบ้างนะครับหนึ่งเลยโค้ง4เห็นไหมฮะ โค้ง4โค้ง5นี่ครับโค้งที่เป็นโค้ง high speed นะครับโค้ง4โค้ง5แล้วก็โค้ง7 8นี่ครับโค้ง high speed นะครับ4 5 7 8แล้วก็โค้ง11 12เนี่ยบรรดารถที่มี aerodynamic ดีๆอ่ะมันจะสามารถเกาะไปกับโค้งได้ดีกว่า นะครับแล้วก็จะทำให้เรื่องของการอัตราการฟรีทิ้งของยางไม่สูง แล้วก็จะทำให้อัตราการสึกหรอของยางเนี่ยมันต่ำด้วยนะครับ นี่ครับโหน่าสนใจสนามนี้นะครับว่าใครจะทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ก่อนเลยนะครับปีที่แล้ว คนที่เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คืออเลส เอสปาการโร ได้ออกจาก pole นะครับแจ็คมิลเลอร์ grid ที่2ครับ grid ที่3เป็นฮอร์เก้มาตินเนี่ยแถวหน้านะครับปีที่แล้วเลือกใช้ยาง medium medium ซะส่วนใหญ่ แล้วก็แบรดบินเดอร์อยู่ใน grid ที่2 grid ที่4นะครับแบรดบินเดอร์เนี่ยช่วงแรกของฤดูกาลก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารถแข่ง KTM เนี่ยมาเริ่มทำงานแล้วก็แสดงผลลัพธ์ที่ดีได้ในสนามนี้ที่เกเรสนะครับ เปโดรคอสตาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่ารถ KTM ของเขาเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีที่นี่เพราะว่าจากผลงานปีที่แล้วนะครับทั้งแจ็คมิลเลอร์แล้วก็แบรดบินเดอร์เวลาต่อรอบค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เปโก้เมนายาอยู่อันดับ5นะครับ qualify ปีที่แล้วนะ แดนนี่เปโดซ่าสนามนี้ลงมาแข่งขันในฐานะของนักบิด wild card ด้วยนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยสตาร์ทอยู่ใน grid ที่6นะครับสำหรับแดนนี่เปโดซ่า grid ที่ 7 ก็เป็นมิเกลเลรานะครับ8ก็โยฮันซาโก้นะครับอันดับที่ 9 ลูก้ามารินี10 เป็นเบียเลส11 เป็นทากานาคังมินะครับแล้วก็ 12 อเล็กมาเกส ปีที่แล้วเนี่ยเรายังพอได้เห็นรถแข่ง Honda มาป้วนเปี้ยนอยู่ในกลุ่มหน้าบ้างนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ย Honda พยายามยกระดับพยายามหาคอนเซปต์ที่ถูกต้องให้เจอแต่ค่ายอื่นเขาก็ไม่รอนะครับค่ายอื่นก็คือต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ไปข้างหน้า นะครับอเล็กมาเกส grid ที่ 12 นะครับปีที่แล้วเพิ่งจะย้ายมาร่วมงานเกรซินี่นะครับ13 เป็นเบสเซกกี้14 แฟรงกี้โมเนลลี่นะครับ15 ฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอนะครับ16 เป็นกวาตาราโร่17 ราอูเฟรนันเดสแล้วก็18เนี่ยเป็นอเล็กซ์ริน ข้างหลังนะครับก็มีเซฟานแบรเดลนะครับโจอันเมียออกุโซเฟรนันเดสโจนัสโฟเกอร์นะครับแล้วก็ตัวของอีเคเลโกนาปีที่แล้วเนี่ยลงขี่แทนมาร์คมาเกสนะครับ และนี่คือผลการแข่งขันปีที่แล้ว เปโก้ชนะออกสตาร์ท grid ที่ 5 แล้วก็ไล่ขึ้นมาชนะนะครับจนได้รับสมญานามว่าเป็น Mister Sunday แล้วครับในปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็ 2-3 เห็นไหมฮะแบรดบินเดอร์แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ พอเห็นแบบนี้เนี่ย <laughs> มันบ่งบอกอะไรได้บ้างครับมันบ่งบอกว่ามันอาจจะไปเข้าทางเจ้าหนู เปโดรอคอสตาก็ได้เพราะรถ KTM ทำผลงานสนามนี้ได้ดีนะครับโดยเฉพาะในจุดที่ต้องใช้เบรกหนักเข้าไปลึกแล้วก็เดินคันเร่งออกนั่นคือจุดเด่นของพวกเขานะครับ แล้วก็อันดับที่4ฮอเก้มาตินไม่ได้ขึ้นโพเดียมนะปีที่แล้วอันดับ5อเลสเอสปาการโรนะครับ6เป็นลูก้ามารินี เป็นดูคาติที่ดีที่สุดอันดับที่3นะครับปีที่แล้วสำหรับมารินีแต่ปีนี้ย้ายไปอยู่ Honda เนี่ยต้องอดทนนะอดทนสุดๆอันดับที่7แดนนี่เปโดซ่านะครับ ลงขี่ wild card แล้วก็สนามนี้ลงขี่ อันดับที่8อเล็กมาเกสนะครับเปโดซ่าบอกว่า ในการแข่งขันที่เคเรสนะครับ อาจจะลงไปนะครับเขาเปรยว่าจะลงไปขี่ด้วยรถแข่ง KTM ที่ ยังไม่เคยใช้มาก่อน กับการแข่งขัน คือมันบ่งบอกได้หลายอย่างว่า เปโดซ่าอาจจะเตรียมงานเพื่ออนาคตแล้ว สำหรับ KTM นะครับ หรืออาจจะเป็นการเตรียมงานเพื่อฤดูกาลนี้เดี๋ยวต้องมารอดูแต่เปโดซ่าบอกว่าจะลงไปกับบางอย่างที่ไม่เคยปรากฏในรถ KTM นี่ครับบรรดาค่ายยุโรปเดินหน้า ไปเพื่อต่อยอดศักยภาพบรรดาค่ายญี่ปุ่นนะตอนนี้ ตามหาคอนเซปต์อยู่นะครับอันดับที่8เป็นอเล็กมาเกส9ทากานากามินะครับ10 ปีที่แล้วเนี่ย11 10 11เนี่ยเป็นของฟาบิโอ กาตาโร่แล้วก็มอร์เบลลี่นะครับยามาฮ่า12ดิจานอันโตนิโอ13ออกุสโต เฟร์นันเดสนะครับ14เซฟรานแบรเดล15ราอูเฟร์นันเดส16เป็นของอีเคเลโกนานะครับต่อด้วยโจนัสโฟเกอร์นะครับ ไม่จบการแข่งขันก็มีมาริกเบียเลสนะครับโยฮันซาโกมาโกเบเซกี้อเล็กซ์รินโจอันเมียแล้วก็มิเกลโอลิเวรา นั่นคือผลการแข่งขันปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยถ้าเราว่ากันตามตรงสถานการณ์ในส่วนของ MotoGP นะครับฮอร์เก้มาตินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างมั่นใจมากๆกับการแข่งขันไม่ว่าจะสนามไหนก็ตามนะครับมาตินก็ยังย้ำเสมอว่าเขามองว่า สถานการณ์ของเขาเองณ จุดหนึ่งนะครับ เขาน่าจะต่อสู้เพื่อลุ้นชัยชนะได้ทุกสนาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องได้รถแข่งที่สมบูรณ์ นั่นคือสิ่งที่ฮอร์เก้มาตินออกมาพูดเสมอนะครับแล้วขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของ การลุ้นแชมป์โลกเนี่ยมันมีผลหลายอย่างมากนะครับคือมันก็คาบเกี่ยวไปกับเรื่องของ การย้ายทีมการโยกย้ายของ Pramac Racing ด้วยดังนั้นเนี่ย Pramac Racing นะตอนนี้เนี่ยเป็นเสมือนใจกลางของตลาดนักบิด เป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ ถ้า Pramac ตัดสินใจต่อสัญญากับดูคาตินั่นหมายความว่า พวกเขาอาจจะได้สเปครถโรงงาน2คัน แล้วข่าวล่าสุดกับมาร์คมาเกสเนี่ยก็อาจ จะได้ตัวมาร์คมาเกสด้วยซ้ำอันนี้คือความเชื่อมโยงนะครับเล่าให้ฟังก่อนทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าพรามักต่อสัญญานะครับการที่จะยังได้ support รถแข่งที่ดีที่สุดให้กับฮอร์เก้มาตินก็ยังมีโอกาสนะครับแล้วก็มันจะเป็นจุดบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดฮอร์เก้มาตินถูกวางตัวไว้ว่าจะได้ขึ้นเป็นนักบิดทีมโรงงานของดูคาติ นะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะครับฮอร์เก้มาตินปีนี้ก็อาจจะมีลุ้นแชมป์โลก อาจจะมีลุ้นแชมป์โลกและ เขาจะไม่โดนบล็อกเรื่องของตัวรถแล้ว นั่นหมายความว่าเขาก็จะได้ใช้รถแข่งศักยภาพแบบเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วอีกมุมนึงอย่างที่2นะครับถ้าเกิดว่า ฮอร์เก้มาตินไม่ใช่ตัวเลือกที่จะขึ้นไปสู่ทีมโรงงานของดูคาติ การที่ฮอร์เก้มาติน จะย้ายออกจากดูคาติ ย้ายออกจากพรามักมันย้ายออกจากพรามักเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่าจะต้องย้ายออกนะครับ แต่ว่า ย้ายออกจากดูคาติแล้วจะไปทีมอื่นค่ายโรงงานอื่นเนี่ยพอจะเป็นอย่างนั้นปุ๊บมาตินจะถูกบล็อกในเรื่องการเข้าถึงศักยภาพที่ดีที่สุดของรถ รถดูคาติในทันที ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับมันเกี่ยวพันกันหมดเลยเกี่ยวพันทั้งเรื่องของตลาดนักบิดการโยกย้ายแล้วก็ศักยภาพ ของตัวรถที่จะได้รับจากตัวทีมโรงงานด้วยตรงนี้ต้องมาลุ้นกันดูนะครับแต่สนามนี้ฮอร์เก้มาตินก็เป็นหนึ่งในคนที่มี potential ที่ดีแล้วเปโดคอสตาก็มีสิทธิ์นะครับ ที่อาจจะกลายเป็นผู้ชนะก็ได้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยรถแข่งของ KTM ขึ้นโพเดียมทั้ง2คนเลยทั้งแบรดบินเดอร์แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ มันบ่งบอกเรื่องของความเข้ากันของคอนเซปต์ของสนามกับตัวรถนะครับ แต่คนนี้จะยอมไหมก็คือฟรานเชสโกบันยาย่านะครับฟรานเชสโกบันยาย่าสนามแรกทำผลงานได้ดีนะครับแต่พอเข้าสู่สนาม2และ3ไม่เป็นไปตามคาด เขาออกมาพูดล่าสุดนะครับว่าตอนนี้อยู่ภายใต้แรงกดดันสูงมากนะครับเพราะต้องลงขี่ ด้วยการเป็นผู้ที่ป้องกันแชมป์โลกทุกคนวิ่งไล่ตามแล้วก็ต้องการทำลายจังหวะของเขานั่นคือสิ่งที่ฟรานเชสโกบันยาย่าบอกนะครับทีนี้ก็ต้องมารอดูว่าแชมป์โลกของเรานะครับแชมป์โลก2สมัยจะกลับคืนสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดได้ไหม ก่อนแข่งนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าตารางคะแนนสะสมเป็นอย่างไรนะครับคะแนนสะสมหลังจากที่ผ่าน3สนามมานะครับ3 main Grand Prix แล้วก็3 sprint นะครับฮอร์เก้มาตินนำอยู่มี80คะแนนเนี่ยเป็นจ่าฝูง เอเนียบาเซนี่อันดับ2นะครับ ตามอยู่21คะแนน อันดับที่3มาริเบียเลสครับ เบียเลสเนี่ยน่าเสียดาย ถ้าสนามที่ปอร์ติเมาเขาได้ขึ้นโพเดียมในอันดับ2นะ เขาจะบวกไปอีก20คะแนนนะครับแล้วสถานการณ์ของเขาเนี่ยก็จะตามหลังฮอร์เก้มาตินอยู่แค่6แต้มนะครับ นั่นเป็น ตามหลังอยู่แค่4แต้มแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วกับรถแข่งที่มันพังนะไม่มีใครคาดคิด ปีนี้มาริเบียเลสน่าสนใจ แล้วเบียเลสเองก็ต้องการโชว์ฟอร์มให้ อาปิเลียเห็นด้วยว่า ถ้าไม่ใช่เขา แล้วอาปิเลียจะเอาใครมาขี่ ให้เป็นผู้ชนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยให้มันสูงขึ้นด้วย ตอนนี้เนี่ยมาริเบียเลสมีความเชื่อมโยงกับ Honda อย่างชัดเจนนะครับ Honda เนี่ยต้องการดึงตัว BLS ไปด้วยเม็ดเงินมหาศาลซึ่งเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันในช่วงของตลาดนักบิดนะครับ อันดับที่4 เปโดรคอสตานะครับคอสตาขึ้นโพเดียมมา2สนามติดต่อกันนะ สนามที่ปอร์ติเมาอ่ะโอเคเราอาจจะบอกว่าเป็นความบังเอิญหรือว่าส้มหล่นใส่เพราะว่ารถแข่งของ BLS มีปัญหาแต่ว่าในการแข่งขันที่ออสติน เขาแสดงศักยภาพที่ ถึงขั้นจะเป็นผู้ชนะได้นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว BLS นั้นแข็งแกร่งจริงๆที่ออสตินนะครับดังนั้นสนามนี้เปโดรคอสตาเองก็มีลุ้นเหมือนกัน อันดับที่5ฟรานเชสโกบัญญายานะครับแชมป์โลกปีนี้เริ่มต้นมาก็ยากลำบากเลยสนามแรกดีนะครับสนาม 2-3 ไม่เจอฟอร์มที่ดีเลย อันดับที่6เป็นแบรดบินเดอร์7เป็นอเลสเอสปาการโรนะครับอันดับที่8มาร์คมาเกส มาร์คมาเกสไม่มีคะแนนสะสมในรอบ main race มา2สนามติดแล้วนะครับ ที่ปอร์ติเมาปะทะกันกับ เปโกบันดายานะครับเอารถลุกขึ้นมาสู้ได้แต่ก็ไปจบการแข่งขันในอันดับที่16ไม่มีคะแนน ส่วนในการแข่งขันที่ออสตินสนามที่แล้ว มาร์คบอกว่า สิ่งสำคัญที่เขาเห็นได้เลยก็คือว่า เขามีสัญญาณที่ดีกับรถแข่งดูคาตินะครับแล้วก็สื่อต่างประเทศวิเคราะห์กันว่าณตอนนี้มาร์คมาเกสได้ไปถึงจุดที่ทำการปรับตัวเข้ากับรถแข่งดูคาติ GP23 โดยสมบูรณ์แล้ว และการล้ม ในการแข่งขันสนามล่าสุดที่ออสตินนะครับมาร์คมาเกสล้มลงไปแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือรอยยิ้มนะครับมาร์คบอกว่าการล้มที่เห็นนะ ที่ออสตินเนี่ยมันเกิดจากปัญหาเรื่องระบบเบรกต้องใช้เบรกถึง2ครั้งถึงจะอยู่นะครับครั้งแรกเนี่ยกำเบรกแล้วเบรกไม่จับเพราะว่าปั๊มไม่ทำงาน ครั้งที่2เบรกจับมันก็เลยจุดเบรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็ทำให้มันล้มไปนะครับแล้วมาร์คบอกว่าการล้มเนี่ยล้มก็จริงแต่ว่าพอจังหวะที่เขาล้มคือ เขาล้มขณะที่เป็นผู้นำ นะเขาบอกอย่างนี้นะครับดังนั้นมาลุ้นกันดูครับที่เกเรสมาร์กก็ มีผลงานที่ดี มาตลอดเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้มากที่สุดก็ตามนะครับแต่ว่าที่เคเรสก็เป็นสนามที่ทำให้เขาต้องเจ็บหนักเหมือนกัน มันก็อาจจะมีผลหรือเปล่าทีนี้ก็ต้องมารอดูครับแต่ว่านักแข่งอาชีพพวกนี้เขาก้าวผ่านความกลัวหรือว่าความแหยงไปได้อยู่แล้วแหละ อันดับที่ 9 บนคะแนนสะสมครับก็เป็นฟาโบดิจิอันนันโตนิโอนะครับแล้วก็ต่อด้วยแจ็คมิลเลอร์ในอันดับที่ 10 นี่คือ top 10 นะครับ ทีนี้มาลุ้นกันดูครับว่าก่อนจะเข้าสู่สุดสัปดาห์นี้แล้วก็พอเข้าสู่การแข่งขันจริงเนี่ยใครจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนส่วนตัวผมมองว่า มาตินหรือแม้กระทั่งบัญญาย่ารวมถึงมาเซนินี่นะครับอาจจะพาดูคาติ GP24 กลับมาอยู่หัวแถวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันก็ประมาท KTM ไม่ได้เลย KTM กับ Aprilia ภายใต้การขี่ของ BLS นะครับ Alex Espargaro บอกว่าที่นี่นะครับที่เกเรสเนี่ยน่าจะแสดงให้เห็นหลายๆอย่างนะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอาจจะกลับมาอยู่ข้างหน้าได้ปีที่แล้วเขาเป็นเจ้าของโพลด้วยนะครับมาร์กก็อาจจะแสดงศักยภาพบางอย่างออกมา พวกบรรดารถโรงงานนะครับที่นี่น่าจะทำผลงานได้ดีที่เป็นสเปคล่าสุดนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับนั่นก็เป็นมุมมองของ Motorsport Live นะครับกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตารางแข่งหน่อยนะครับตารางแข่งตั้งแต่วันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรบ้างมาไล่กันดู วันศุกร์เนี่ยเริ่มซ้อมนะครับบ่าย2 Moto3 นะครับแล้วก็ต่อด้วย Moto2 ครับบ่าย 2:50 แล้วก็ต่อด้วย free practice ที่1นะครับของ MotoGP ครับบ่าย 3:45 นาทีนี่เป็นช่วงเวลาที่ ซ้อมแรกของทุกคลาสนะครับแล้วก็ไม่มีการเก็บ เวลาต่อรอบด้วยนะครับเก็บเวลาต่อรอบแต่ว่าไม่ได้เอาเวลาต่อรอบเนี่ยไป ใช้สำหรับการแบ่งกลุ่มนะครับ การแบ่งกลุ่มของการ qualify นะครับก็จะเริ่มต้นนะครับใน Moto3 เนี่ยรอบ P1 หรือว่า Practice 1ครับ 6:15 นาทีครับ Moto2 ทุ่ม5นาทีขณะที่ MotoGP ครับ60นาทีครับ ตั้งแต่2ทุ่มเป็นต้นไปในรอบ PR หรือว่ารอบ Practice เป็น session เดียวที่ใช้ทำการแบ่งกลุ่มนะครับสำหรับ MotoGP ส่วน Moto2 แล้วก็ Moto3 ครับต้องมาจัดกลุ่มกันต่อครับในรอบ P2 หรือว่า Practice 2นะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 13:40 นาทีนะครับใน Moto3 แล้วก็ต่อด้วย 14:25 นาทีใน Moto2 นะครับ ไปต่อด้วยการซ้อมแบบอิสระนะครับไม่เอาเวลานะครับของ MotoGP ช่วงเวลาบ่าย 3:10 นาทีนะครับแล้วก็ต่อด้วย การ qualify นะครับในรอบ Q1 ของ MotoGP นะครับบ่าย 3:50 นาทีครับแล้วก็ 4:15 นาทีเป็น Q2 ครับจากนั้นก็ไล่กันครับพักอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับก็มาแข่งขันในรอบ qualify ครับ Q1 ของ Moto3 ต่อด้วย Q2 นะครับ ตั้งแต่เวลา 17:50 นาทีครับไปจนถึง 18:15 Moto2 ครับ Q1 18:45 นาทีครับแล้วก็ Q2 19:10 นาที นี่เป็นตารางในวันเสาร์นะครับจากนั้นก็จะเป็น sprint race ครับ 2 ทุ่มตรงนะครับแข่ง 12 รอบสนาม ทีนี้มาดู main race ครับในวันอาทิตย์ วันที่ 28 นะครับก็จะเริ่มต้นนะ warm up ในช่วง 14:40 นาทีนะครับจากนั้นครับรอบของการแข่งขันจริงๆนะครับ 4 โมงเย็นนะครับเริ่มต้นใน Moto3 ครับ19 รอบ 5:15 นาทีนะครับ Moto2 ครับ21 รอบแล้วก็ 1 ทุ่มตรง MotoGP ครับ25 รอบสนาม มาติดตามกันดูครับ Spanish Grand Prix จะเป็นไปดังที่แฟนๆคาดหวังหรือไม่นะครับแต่ผมว่าเราจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากเดิมไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในกลุ่มหน้าก็คงจะเป็น หน้าคล้ายๆเดิมนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ MotoGP มันคาดการณ์กันยากมากแล้วก็ เป็นปีที่ ศักยภาพของนักแข่งรวมถึงรถแข่งแต่ละค่ายเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะในกลุ่มหน้าก็คือ KTM Aprilia แล้วก็ ตัวของ ดูคาตินะครับไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่ารถแข่งดูคาติอาจจะไม่ใช่รถแข่งที่ ใช้คำว่า ยืนเดี่ยวอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ใช่รถแข่งที่ยืนหนึ่งอีกต่อไปก็ต้องมารอลุ้นกันดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง นั่นก็เป็นเรื่องราวของสนามนะแล้วก็เป็นการพรีวิวของรุ่น MotoGP นะครับ